กล้อง C38S Plus นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอันดับแรกก็คือ ด้านหลังนะครับ ก็จะไม่มีช่องต่อไมค์ช่องต่อลำโพงแล้วนะครับ VSTARCAM เอาออกหมดแล้ว นะครับ รุ่นใหม่ไม่มีนะ ถ้ายังมีอยู่คือรุ่นเก่า สติกเกอร์ที่มันเคยเป็นสีแดง ตอนนี้เป็นสีม่วง จะระบุว่า ตัวนี้บันทึกไฟล์แบบ H264 Plus ด้านหน้านะครับโลโก้ VSTARCAM ที่เคยเป็น เรซินเงาเงาสีสีนะครับ ตอนนี้เป็นสีเทา สวัสดีครับวันนี้ร้านพัทธิลาช็อป NBL System นะครับ วันนี้เราจะมาดูกล้อง VSTARCAM นะครับ รุ่น C38S Plus นะครับ ตัวนี้เป็น 3 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน นะครับ มาดูว่า รุ่น C38S Plus ในปี 2021 หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ มีตรงไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวมาเปิดกล่องดูอุปกรณ์กันก่อน ครับ เมื่อเราเปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเห็นคู่มือและไดอะแกรมนะครับ วางอยู่ มีคู่มือกับไดอะแกรมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี สายแลนนะครับสำหรับ setup กล้อง ตัวสายไฟที่เป็นแบบ USB นะครับ ด้านหนึ่งเป็นแจ็คสำหรับเสียบที่กล้อง แล้วก็จะมี ฐานนะครับ เป็นแบบ ฐานกลมนะครับ เป็นพลาสติกกลม กับขาพับนะครับ กรณีเราเอากล้องไปติดกำแพงก็ต้องใช้ขาพับประกอบกัน นะครับ ขากลมกับขาพับนะครับ ให้ขามาสองตัวนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีเรื่องของ ปลั๊กไฟนะครับ ที่เสียบกับสาย USB ตัวนี้ให้กำลังไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์เช่นเดียวกัน นะครับ ด้านในกล่องที่เหลือก็จะเป็นชุดน็อตกับชุดพุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องกัน ตัวกล้อง C38S Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอันดับแรกก็คือ ด้านหลังนะครับ ก็จะไม่มีช่องต่อไมค์ช่องต่อลำโพงแล้วนะครับ VSTARCAM เอาออกหมดแล้ว นะครับ แล้วก็จะมี ช่องต่อสายแลนช่องรีเซ็ตช่องใส่ memory แล้วก็ช่องเสียบปลั๊ก เหมือนเดิมนะครับ แต่ช่องเสียบไมค์กับลำโพงไม่มีแล้วนะครับสำหรับรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ไม่มีนะ ถ้ายังมีอยู่คือรุ่นเก่านะครับ ต่อมาด้านข้างนะครับ สติกเกอร์ที่มันเคยเป็นสีแดง ตอนนี้เป็นสีม่วง จะระบุว่า ตัวนี้บันทึกไฟล์แบบ H264 Plus นะครับ นี่ H264 Plus นะครับ ด้านหน้านะครับโลโก้ VSTARCAM ที่เคยเป็น เรซินเงาเงาสีสีนะครับ ตอนนี้เป็นสีเทา นะครับ เป็นสีเทาแล้วนะครับ ส่วนการทำงานของตัวกล้อง C38S Plus นะครับ ก็ยังทำงานเช่นเดิมนะครับ ความละเอียด 3 ล้านพิกเซลนะครับ สื่อสารได้ 2 ทางนะครับ มี Wi-Fi Hotspot ในตัว ตัวนี้สามารถใช้ระบบ AI หมุนตามคนเดินได้นะครับ ก็คือมีการ detect ตัวบุคคล detect ผู้บุกรุกนะครับ กรณีที่เราเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นไฟ LED ส่องสว่างอินฟราเรดนะครับ C38S Plus นะครับ 3 ล้านพิกเซลนะครับ คนที่คุ้นเคยกับ body ของ C38 ของ VSTARCAM ก็จะรู้ดีนะครับว่าตัวนี้ให้ความละเอียดให้แสงให้สีชัดเจนแค่ไหนนะครับสำหรับกล้อง IP Camera แบบติดตั้งภายในบ้านนะครับ C38S Plus นะครับ ลูกค้าที่สนใจกล้องตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่าง เบอร์ที่อยู่ท้ายคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ